สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูพี่เพลงนะคะ อยากจะบอกว่า เราเป็นคนดีเราต้องมีปัญญานะคะ วันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีมาทั้งชีวิตทำดีมาตลอดช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดเลยนะคะ แล้วเราอ่ะยังไม่ได้ดี เคยไหมคะ เคยคิดกับตัวเองแบบนี้ป่ะทำดีไม่ได้ดี เราเนี่ยทำบุญคนคนไม่ขึ้นทำบุญคุณคนไม่ขึ้น เคยรู้สึกกับตัวเองแบบนี้ไหมคะ แบบนี้นะคะครูพี่เพลงอยากจะบอกว่าเราจะดีกับใครก็ได้ เราจะช่วยเหลือใครก็ได้ เราจะเมตตาใครก็ได้ แต่เราต้องมีความสมดุลค่ะ ความสมดุลในที่นี้คือเราจะช่วยเหลือใคร เราต้องกลับมาดูก่อนว่าเราช่วยเหลือคนอื่นเราทุกข์ใจไหม เบียดเบียนตัวเองไหม เราเป็นทุกข์ไหม ระยะสั้นระยะยาว เราต้องรู้นะคะ และการที่เราช่วยเหลือคนอื่นนั้น เราช่วยเขาให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงไหม หรือเราช่วยเขาเพื่อให้เขานั้นอ่อนแอ ซ้ำๆ อันนี้ต้องรู้ให้ได้นะคะ และสุดท้ายแล้วครูพี่เพลงอยากจะบอกว่าการที่เราจะรักใคร การที่เราจะดีกับใคร การที่เราจะให้อะไรใคร หรือเราจะเมตตาใคร สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย เราต้องรักและเมตตาตัวเองก่อนค่ะ อย่างน้อยที่สุด การที่รักคนอื่น เราต้องรักตัวเองด้วย เราต้องสร้างความสมดุล ไม่ใช่รักคนอื่น เห็นใจคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น จนตัวเองเป็นทุกข์ อันนี้เรียกว่าไม่สมดุล หรือเรารักตัวเอง แล้วเราไม่ช่วยคนอื่นก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะเราต้องรู้ว่าการที่เราจะช่วยใคร เราจะต้องไม่เดือดร้อน แต่วันนี้ถ้าเรารักตัวเอง แล้วเราไปเบียดเบียนคนอื่น เราไปเอาของคนอื่น เพราะจะบอกว่าเรารักตัวเอง เราปัดความรับผิดชอบให้กับคนอื่น แล้วอ้างว่าเรารักตัวเอง นั่นไม่ใช่สิ่งที่รักตัวเองถูกวิธีไม่ใช่นะคะ อันนั้นผิด เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะรักตัวเองต้องไม่เบียดเบียนใคร การที่เรารักคนอื่นเราไม่เอาเปรียบใคร ไม่ถือว่าเราเห็นแก่ตัว เราจงรักตัวเองให้มากพอ และเราจะมีเหลือ เผื่อผู้อื่นค่ะ เพราะฉะนั้นสร้างความสมดุลให้กับชีวิต สร้างความสมดุลให้กับตัวเองนะคะ เรารักใครก็ได้ แต่เราต้องรักตัวเองด้วย เราจะช่วยเหลือใครก็ได้ แต่เราต้องไม่เดือดร้อน เราต้องเป็นคนดีอย่างมีปัญญา สำหรับวันนี้นะคะ ครูพี่เป็นกำลังใจให้กับทุกคน สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ใจเราสำคัญ ขอให้ทุกคนมีพลังใจที่ดี รักทุกคนและขอให้ก้าวข้ามผ่านทุกสรรพสิ่งไปได้ ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของตัวเองในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ ฝากติดตามนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Chotika Kruttanakanokkul นะคะ C H O T I K A นะคะ กนกกุลก็ K A N O K กนกกุล K U L นะคะ ค่อยๆสะกดแล้วก็จะขึ้นนะคะในช่อง YouTube และติดตามเพจได้ที่เพจความรักความสุขความสำเร็จ by ครูเพลงนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆออกมาให้กับทุกคนนะคะ ได้อ่านกันได้ฟังกันนะคะ ติดตามกันด้วยและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ